สวัสดีทุกคน วันนี้เราไป เขาชื่อว่า Obby อ่ะ มันหลุดได้ไหม
หลุดได้ แต่ง่ายหน่อย คือถ้าวิ่งก็คือเดินเร็ว เดินเร็วก็คือ
เราจะไปไงอ่ะ
มันยาก ก็ คือผ้า ปล่อยชิปล็อกก่อน
พอชิปล็อก ไงต่อ
ปล่อย ชิปล็อก
ชิป
นั่นแหละ ถ้าแบบเงามันตรงไหนคือมันจะไปได้
อ๋อ
อ่ะผ้าตัวนี้นะ ดูนี่
ก็คืออย่างนี้ใช่ป่ะ
ผ้าตัวนี้ผ้าตัวนี้ใช่ ผ้าดู
มันจะไม่ร่วงใช่ไหม
ผ้านั้นเดินไม่ได้เลย ถ้าเดินแรงไปนะ ถ้าเดินแรงมากผ้า อันนี้คือสมมุตินะดูผ้าดู ผ้าดู
ดู
นี่แบบนี้
มันไปได้เลย
ฮะ อันนั้นต้องเดินไปแบบเร็วๆคือกดปล่อยไปเลย
ไปแล้ว เอ้า ล่วงเฉย ไม่
กินผ่านง่ายกินผ่านเร็ว ด่านสองนี่มันมีแบบป่วนๆนิดๆ พ่อด่านสองมีป่วนนิดๆนะ
เอ้า <coughs> หลุดเฉย
คืออยากรู้ทำไม เขาบอกว่ามันยากจัง
เหรอ
มันยากจังเขาอยู่ด่านไหนเนี่ย ด่านสามนี่ง่ายอยู่ ง่ายตรงด่านต้นๆนะ อุ้ยพ่อ ยังชอบกัปปี้มากเลยแจก
อ้าว
มีแมว
หล่นอีกแล้ว
ถ้าเดินเร็วก็คือเดินเร็วเกินไปถ้า ถ้าเดินไปด้วยถึงมันจะติด
อ้าว อะไรอ่ะงงอ่ะ กดชิปล็อกไม่เหรอถึงจะไปได้อ่ะ
จินเพิ่งเล่นมันเนี่ย หมดเลย ห้า ด่านสามยากมาก
โอเค
พูดว่าทำไมด่านสามยาก พ่อแค่หันไปด้านอีกด้านหนึ่งอะตอนที่ตรงหันไปด้านหนึ่ง
โอ้
มัน
โอ้ ยากอยู่นะ
เดี๋ยวด่านสองเดี๋ยวจินแนะนำให้
ผมจะแนะนำให้ด้วย
ชิปล็อกก่อนดิชิปล็อกอยู่ไหน
ล้างหน้าอย่างเนี้ย
พ่อผ้า
ครับ
โอ้ยไม่ปิดพวกก่อนนะ
อ๋อเหรอ อ๋อจะได้ไม่งงใช่ไหม
แล้ว
เราก็ล่วงหรือไง
ก็คือแบบ
ฮะ ก็ล่วง
ไม่พ่อเห็นนี่ไหม มานี่ ปลดชิปล็อกแล้วค่อย เดินหลังแล้วค่อยชิปล็อกแบบเนี้ย
อ่าฮะ
แต่ถ้าแบบเนี้ย ต้องหามนี่ ก็ผิด
ได้ปะ กดนี่ก่อน
ก็ ค่อยเดินแต่ถ้าเดินแรงเกินไปก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็เดินแรงได้
โอ้ยเสียวเสียว เล่นยากอยู่นะ
จังหวัดไหนนะ
ไปไปไปค่อยๆไปโอ้
ตรงนี้ง่ายเกิน
ง่ายด้วยเหรอ
นี่แน่ไอ้ตรงลายเพชร กดผิดโอ้
ยากอยู่นะ อือหือ
กดผิดอีก โอ้ อะ ทำไงวะ
ทำเองบ้างด้วย เริ่มแต่แรกเลยไหมเนี่ย ไม่อ่าน3โอเค
ให้ด่าน3ด่าน2โอ้พ่อด่าน2มันมุงอะไรกันนะ
เอาล่วงเลย อึ๊บอึ๊บอ้าวหล่น มันจะไปติดกับอันนั้นได้ใช่ไหมอึ๊บ อ้าว แรงเกิน เอาใหม่เอาใหม่
พลังเดิน จะใส่ ใจนิ่ง
อ้าวหล่น ได้ใกล้ได้แล้วเนี่ยมันก็แค่เดินไปเฉยๆใช่ไหม อ้าว หลายรอบนะ มันไม่นิดเดียวนะเนี่ย
เล่น3-4 นาทีแล้ว
ต้องหันหลังไว้เหรอ อ่ะมา โอเค แล้วก็กลับไป หันหลังโอเค ชิปล็อก
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้ามองคนก็ได้นะ ถ้ามองคนเล่นนะถ้ามองคนแบบเล่นเก่งๆไม่ค่อยทำตามเขาอ่านอย่างนี้ก็ได้นะ มองคนเล่น ที่เก่งๆ
ต้องหันหลังก่อนไปเนี่ย
หันหลังก่อน แล้วค่อยเดินไปด้านหลัง ถูกต้อง
โอเค เอ้ยล่วงโอ้หลุดเลยมันหักอ่ะเผลอตลอดโอเคเริ่มเข้าใจแล้วก็คือ เดินไป
ไอ้ด่านอาจารย์นี่แหละเป็นจุดหักมุม
เดินไปอ้าวหล่นโอ้โหไม่ง่ายเนี่ย เดินไปเดินไปอึ๊บ
ไม่เห็นไปล้างปากเลย
ล้างแล้ว
กิน
กินใหม่
อ๋อ
นิดเดียว
ไปเดินไปเดินไปเดินไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อ่ะแล้วกันบ้านอ่ะ
อะไร
อึ๊บ
อ่าฮะ
ยากอยู่นะ
อันนี้ด้วย
ใครมาลองเล่นได้นะครับเกมนี้ ทักษะโอ้ย โอเค
ระบุว่าเป็น space กับ space space กับเวลาใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ